สวัสดีค่ะ กิ๊กนวรัตน์ชัยชมพู อดีตเป็นพยาบาลประจำที่โรงเรียนมาแตเดอี เป็นอยู่ได้ประมาณ 20 ปี ปี 52 เป็นมะเร็งนะคะเป็นมะเร็งเต้านมค่ะเป็นมะเร็งเต้านมก็คือตามรักษาตามอาการที่คุณหมอดูแลนะคะก็คือฉายแสงให้คีโมปีหนึ่ง ทีนี้เกิดเหตุการณ์ในปี 61 ด้วยความที่ช่วงที่เราเป็นหายแล้วเราชะล่าใจเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองคือเราก็ดูแลตัวเองประมาณหนึ่งแต่ว่ามันไม่ดีนะคะก็มีอาการไอนะไอแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างนะคะโตแล้วที่สำคัญคือความดันสูงด้วยเนื่องจากเราไอมากนะคะไอนึกถึงเวลาไอจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยเหมือนเราขาดไอเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะนะคะไอมากไอแล้วก็จนกระทั่งตรงซี่โครงกระดูกตรงหน้าอกเนี่ยค่ะที่เราเลาะนะคะเลาะคว้านมะเร็งเต้านมออกหมดก็จะเห็นซี่โครงชัดเวลาไอเนี่ยจะเจ็บแล้วเขียวไปหมดเลยนะคะจนกระทั่งคือตรงกระดูกข้างหน้าเนี่ยค่ะมันโค้งมันโป่งขึ้นมาค่ะก็ไปหาคุณหมอทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะคะฟิล์มคือก็เอ็กซเรย์ปอดปกติแต่ทีนี้พอไป CT สแกนคุณหมอบอกว่าเจอถุงลมโป่งพองสองข้างแล้วก็มีก้อนมีรู้สึกผลของมะเร็งอะฮะผลของมะเร็งปอดจะขึ้นแล้วก็ที่บอกฮะมีต่อมน้ำเหลืองสองข้างเลยนะเราก็เอ๊ะตกใจถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอเพราะว่าพอดีช่วงนั้นนะเพื่อนเสียชีวิตอาทิตย์ละคนนะคะสามในเดือนเดียว3คนเราก็รู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องเมธาวีก็แนะนำตัวเซนิตินบอกพี่ลองเถอะพี่รับรองว่าพี่นี่ดีขึ้นแน่นอนด้วยความที่เราทรมานมากเราก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่พี่จะลองทานแล้วทานไปทีเราด้วยความเราก็ทานไปเรื่อยๆนะรู้สึกวันที่3นะวันที่3อาการคืออาการไอที่เราเคยไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาวมันเริ่มน้อยลงแล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก58ลดลงเหลือประมาณ52ถึง53อย่างเงี้ยค่ะอาการขึ้นบันไดชั้น2ก็เหนื่อยนะคะแย่มากพอทานได้เอ๊ะพอทานอีกลองสังเกตตัวเองวันที่5เอ๊ะหลับคือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานานแล้วเรามีความรู้สึกว่าอ้าว เราดีขึ้นจริงๆเหรอเราก็ทานไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งประมาณ15วัน15วันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่ <laughs> นะรอดตายแน่เลยก็คือสงสารลูกนะคะลูกสาวนี่ก็คือแบบเขาจะบอกหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะคุณแม่นะแบบคือมีถึงจะมีใครก็ตามแต่ว่าหนูก็ยังไม่อยากนะไม่อยากจะให้คุณแม่จะทิ้งหนูเหรอเราก็ฮึดสู้เสร็จเราทานจนกระทั่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วสิ่งที่สำคัญได้ทุกคนจะมาทักเลยว่าพี่กิ๊กไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณสดใสนะคะอันนี้ได้จากตัวที่เราดูแลตัวเองปีนี้อายุตอนนี้นะคะอายุ62นะคะอยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกันค่ะขอบคุณค่ะ